เป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้งงมากเพราะคุณลุงทองทิพย์เนี่ยแกนอนเฝ้าสวนอินทผลัม
ค่ะ
แล้วเมื่อวานเนี้ยมันมีข่าวบอกว่าเจ้านายขนพวกมาที่ที่สวน
อืม ใช่ค่ะ
แล้วลุงเนี่ยน่าจะไปทะเลาะกับลูกน้องของเจ้านายปรากฏว่าวันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเจ้านายแล้วเพราะเจ้านายไม่ได้มาที่สวนเอาภาพจุดเกิดเหตุก่อนลุงที่เฝ้าสวนอินทผลัมเนี่ยนะฮะที่สกลนครใช่ไหมชื่อว่าลุงทองทิพย์แกถูกยิงเนี่ยนะฮะเข้าที่ลำตัวห้านัดซ้อนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้มันมีหลักฐานเป็นวงจรปิดเห็นบอกว่าเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
คนงานนั่งรถมาสามคน
ใช่
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นครับเมย์
ก็จะเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะคะก็คือตอนบ่ายสามโมงสิบเก้านาทีก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะทางด้านของผู้ตายคือนายทองทิพย์นะคะได้มีการมุ่งหน้าไปร้านค้าค่ะเพื่อที่จะไปซื้อไข่ไก่เนี่ยนี่เป็นน่าจะเป็นภาพที่ก่อนที่จะเกิดเรื่องนะคะหลังจากไปตอนบ่ายสามโมงสิบห้า สิบเก้านาที อีกแค่หกนาทีถัดมาค่ะบ่ายสามโมงยี่สิบห้าค่ะเขาก็จะเดินกลับจากร้านค้าหลังจากซื้อของกลับมาเสร็จเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก่อนจะเกิดเรื่องหกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีช่วงเย็นค่ะก็จะเห็นรถเก๋งของตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเจ้าของสวนก็คือทางด้านของคุณบุญเลิศ
ปรากฏว่าไม่ใช่
ปรากฏว่าไม่ใช่
อ่ะ ชื่อว่านกแลเดี๋ยวค้างหยุดภาพนี้ไว้ก่อนจากทีมงานเอาภาพนี้หยุดไว้ค้างไว้ก่อนแล้วขึ้นผังอ่ะให้ดูตัวละครตัวบุคคลกำลังจะบอกว่าวันนี้ชัดเจนแล้วตำรวจเนี่ยเขารู้แล้วเขาประกาศตามหาตัวเรียบร้อยประเด็นคือตอนแรกคิดว่าเจ้านายพาลูกน้องมาที่สวนแล้วทะเลาะกันปรากฏว่าทองทิพย์เนี่ยถูกนกแลใช่ไหมเอาอาวุธปืนยิงแล้วมันมีตัวบุคคลเพิ่มก็คือชัชวาลกับสุกฤตสองคนนี้ทำไมนะเมย์อยู่ในรถด้วยเหรอ
สุกฤตเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเจ้าของสวนแล้วก็ชัชวาลเนี่ยมากับสุกฤตแล้วก็มากับทางด้านของนกแลตอนที่เกิดเรื่องตอนแรกนะคะเรื่องตอนแรกก็คือว่าสุกฤตกับชัชวาลเนี่ยไปเข้าห้องน้ำไปห้องพักคนงานทำให้ทางด้านของทองทิพย์ผู้ตายออกมาเจอแต่นกแลหรือบุญเลิศเลยไม่รู้จักก็เลยถามว่ามาทำไมมากับใครประกอบกับความเมาด้วยพอเกิดทะเลาะกันแล้วมีการโต้เถียงผลักอกกันนกแลหรือบุญเลิศก็เลยเอาชักปืนยิงทางด้านของทองทิพย์เข้าไปมีเสียงปืนทั้งหมดแปดนัดตอนที่เกิดเรื่องค่ะ
อืม อ้าว เดี๋ยวแป๊บนะ
ค่ะ
คือลุงแกเมาด้วยเหรอเมย์
ตามข้อมูลของใช่ใช่ตามข้อมูลตอนแรกนะคะ
คนตายอ่ะคนตายลุงแกเมา แล้วลูกน้องเจ้าของสวนก็คือเหมือนกับคงโดนหยามอย่างนั้นหรือเปล่าไปโดนผลักอกใช่ไหม
เออ ใช่
โอ้
แล้วพอยิงแปดนัดเสร็จปั๊บจะเห็นบุญเลิศหรือนกแลคนก่อเหตุเนี่ยนะคะตอนทุ่มเจ็ดนาที
นี่
เดินออกมาแบบลักษณะชิวๆก็คือไม่ได้เดินเร็วไม่ได้วิ่งหนีอะไร
นี่คือฆ่าแล้วใช่ป่ะ
ใช่หลังจากยิงไปแปดนัดแล้วเนี่ยค่ะแต่ในมือถือเนี่ยเหมือนถือโทรศัพท์แชทคุยกับใครตลอด
โอ้โหเฮ้ย หนีใช่ไหมตอนนี้เพราะ
ใช่แล้วก็เดินเลี้ยวหนีไป
เพราะเขาประกาศตามหาตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีภาพการประกาศตามหาตัวเห็นบอกเป็นบุคคลอันตรายเพราะถือปืนเหน็บเอวไปด้วยเนี่ยนะครับล่าสุดในวันนี้หลังจากเกิดเรื่องที่เราได้วงจรปิดมานะฮะเดี๋ยวลองเพลย์อีกรอบหนึ่งก็ได้ตอนที่ได้ยินเสียงอาวุธคือต่อให้ลุงแกโมโหยังไงเนี่ยลุงเมาแล้วไปผลักตัวนกแล แต่เสียงปืนนกแลคือเอาตายเลยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเราไปเจอเห็นบอกว่าตำรวจเขาสอบปากคำใช่ไหมวันนี้ที่สภ.ตาลโตนใช่ไหมในจังหวัดสกลนครตำรวจได้นำตัวนางเพนนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของคนตาย
ใช่
<coughs> มาสอบปากคำหลายชั่วโมงเพื่อคลี่ปมการเสียชีวิตนะฮะของลุงทองทิพย์ซึ่งลุงเองเนี่ยเสียงปืนแปดนัดแต่ลุงเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ถูกยิงเข้าที่ลำตัวหกนัดนะฮะโดยเบื้องต้นนกแลเนี่ยคือคนก่อเหตุวันนี้สอบปากคำเมียครับภาพที่สอบปากคำที่โรงพักครับ โดยวันนี้ทีมข่าวไปที่โรงพักด้วยคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นเนี่ยเราได้คุยกับลูกชายของลุงชื่อว่าสันติถามว่าข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้นคือพ่อเนี่ยก็คือทางลุงเองเนี่ยลุงทองทิพย์ ลุงทองทิพย์เนี่ยแกนอนเฝ้าสวนใช่ไหมแล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยพ่อยิงเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หกเจ็ด นัดแม่เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย <coughs> เจ้าของสวนพาพนักงานเนี่ยเข้ามาด้วยตอนนั้นเนี่ยแม่อยู่กับพ่อสองคนแล้วก็เป็นไปตามวงจรปิดเลย วงจรปิดรถเก๋งฮะของเจ้านายเนี่ยขับเข้ามาที่สวนอินทผารัมหลังจากนั้นเนี่ยแม่อ้างว่าไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้น แต่แม่นับจำนวนเสียงปืนคือแปดนัด ลองฟังเสียงลูกชายเนี่ยฮะ <coughs>
สอบคู่ครับสอบผมกับแม่ก่อนแล้วค่อยสอบแม่ ประมาณหกโมงกว่า
หกโมงห้าสิบเก้า
หกโมงเกือบทุ่มเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงปืนนะผมไปผมแค่เห็นพ่อผมนับ รู้ก็ได้ประมาณหกเจ็ดนัดหอมดูศพกอดพ่อ ครั้งสุดท้ายก็ เจ้าหน้าที่ก็มาแล้ว
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะวันนี้ตำรวจได้ออกหมายจับแล้วนะฮะนกแลทีมข่าวไปเช็คใน
ใช่
Facebook ของนกแลนะฮะคนที่ลงมือยิงทั้งหมดแปดนัดรวด นี่เปิดเต็มจอเลยครับให้ดูหน้าเต็มๆสักนิดหนึ่งอันนี้คือภาพอะไรอ่ะ
คือเป็นภาพที่เขาพกปืนเหน็บปืนอยู่ค่ะ
อือหือนี่ถึงบอกเป็นบุคคลอันตรายและมีภาพโพสต์เงินด้วยไม่ใช่เหรอกับอาวุธปืนตำรวจออกหมายจับในบุญเลิศชูพันธ์นะฮะหรือว่านกแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ที่สำคัญเห็นบอกว่าเออเจ้าตัวน่าจะมีการหลบหนี
ใช่ค่ะ
วันนี้เองเนี่ย เราได้คุยกับเจ้าของร้านค้าก็คือพ่อค้าขายไก่เพราะทางด้านลุงทองทิพย์แวะมาซื้อของก่อนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เราก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะแล้วลุงเขาเมาจริงไหมน่าจะเมาจริงเพราะแกแวะมาซื้อเหล้าขาวด้วยถูกไหมฮะเมย์
อืม ค่ะ
และแต่แกเป็นคนดีมากก็เลยแปลกใจว่าทำไมลูกจ้างของเจ้าของสวนถึงต้องทำร้ายแกด้วยเพราะปกติแกไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครร้านค้ายังได้ยินเสียงปืนเลยนะครับผู้ชมฮะเพราะเสียงปืนดังมากฟังเสียงเจ้าของร้านดูหน่อยครับ
มาค่ะ บะ มาประมาณตอนแรกเลามาประมาณสี่โมงนั่นแหละ บัดนี้ห้าโมงเลาก็มาอีกเที่ยหนึ่ง แต่ว่าเลามาหยิบของ หยิบของแล้วเอาเงินให้ยายนะ ยายขาย ก็เลย แม่ไปเฮ็ดกับข้าว กับข้าวอยู่ก็เลยบ่นี่ แต่ว่าเห็นแต่เลามีหมาสองตัวเลาแล่นนำก้นมา เลาเที่ยวฮ้ายมันน่ะนะ ย้านมันเข้ามาในร้าน แต่ว่าก็บ่ บ่รู้ว่าเลาสิเป็นหยังเนาะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเรากลับมาอีกเรื่องหนึ่ง